เปิด หก ข้อตกลง หนุ่มศรราม หลังเซ็นใบหย่า อดีตเมียตัวแสบ ติ๊ก บิ๊กบราเทอร์ เมื่อไม่นานมานี้ ทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเทอร์ ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของลูกสาว น้องวีจิ พร้อมกับระบุแคปชั่นสุดเศร้าว่า แม่คิดถึงหนู วีจิ และไม่เพียงเท่านั้น เพราะทางด้านติ๊ก นั้นก็ยังได้แท็กข้อความไปหาอดีตสามีอย่างหนุ่มศรรามอีกด้วย งานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า
เฮ้ยลองไปสรุปไทม์ไลน์ชีวิตคุณเองนะคะ ยิ่งแถสังคมจะยิ่งขุดคุณ ขนาดเพื่อนสนิทของคุณเอง เขายังโพสต์ให้คุณออกมาพูดความจริงเลย การโกหกเพื่อให้ตัวเองพ้นความผิด มันไม่มีทางกลับขาวได้หรอกค่ะ ยอมรับผลการกระทำ ยอมรับผิดแก้ไข สังคมและอดีตสามีจะให้โอกาสคุณเอง ยอมรับเถอะนะคะ วงการบันเทิงก้าวเข้ามาแล้ว ใครพูดไม่จริง มันก็จะดับอนาถหากินลำบากแน่นอน และการแคปชั่นหน้าโปร ผัวข้าใครอย่าแตะ มันตลกมากค่ะ เหมือนเด็ก สิบสี่สิบห้า ท้าตบตีแย่งผู้ แก่จนอะไรก็จะงอกหมดแล้ว
ซึ่งทางด้านติ๊กเพียงเข้ามาตอบกลับสั้นๆว่า
สอ
ทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียว ต่อมาติ๊กก็ได้ออกมายอมรับกลางรายการโหนกระแสว่า ตนเองเป็นหนี้พนันบาคาร่าจนชีวิตครอบครัวพัง ส่วนเงินครึ่งล้านในแบงค์ที่หายไปนั้นก็เป็นคนไปกดเองโดยยืนยันว่าหนุ่มศรรามรู้เรื่องแล้ว นอกจากนี้ติ๊กยังได้ไปโพสต์ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย ทั้งนี้เมื่อย้อนกลับไปดูในใบหย่าที่หนุ่มศรรามได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว จะพบว่าในด้านหลังของใบหย่าได้ระบุ หก ข้อตกลงไว้ว่า ข้อที่หนึ่ง ทั้งคู่หย่ากันด้วยความสมัครใจ ดังได้นำหนังสือสัญญาการหย่ามาแสดงและได้แนบติดพร้อมบันทึกนี้แล้ว ข้อสอง คู่หย่าได้แต่งงานอยู่กินกันเป็นเวลาสองปี มีบุตรเป็นจำนวนหนึ่งคน ได้แก่เด็กหญิงวีจิเทพพิทักษ์ โดยคู่หย่าทั้งสองฝ่ายตกลงให้เด็กหญิงวีจิอยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชาย ข้อ สาม เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร คู่หย่าฝ่ายชายเป็นผู้จ่ายเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเพียงฝ่ายเดียว เรื่องที่สี่ เรื่องทรัพย์สิน ตกลงกันเองไม่ประสงค์บันทึก เรื่องที่ห้า เรื่องหนี้สิน ไม่มี เรื่องที่หก เรื่องตกลงอื่น ไม่มี ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ